วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ก่อนนะว่าจะไม่งอม
งอมอะไรวะ รีบๆเชิญเถอะเวลามีจำกัด คนดูมายัง
เดี๋ยวแบบมานั่งโดนผมแล้วก็มางอมมันก็รู้สึกแย่ดิ
อืมพูดอะไรอ่ะ
ไปนะ สามสองหนึ่งไปเดี๋ยวโดน ยู เอฟ โอ มานะผมบอกเลย ยู เอฟ โอ มาแน่นะ
สักทีเหอะ ยู เอฟ โอ อ่ะ เดี๋ยวตบให้เป็น ยู เอฟ โอ เลย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงนี่ไงมาจริงมาจริงบอกแล้ว
ชอบว่ะ ผมชอบว่ะ
มันรอ มันรอเซ็ตหยอกเองอยู่แล้วแน็ก
ไอตัวนี้ รอมันรอมันรอเซ็ตหยอกผมอยู่เลยเหรอ โอ
เออมันร้ออยู่
เช็ดเคเช็ดเป็ดเช็ดโก
มาพิมพ์บอกประจำอ่ะเมื่อไหร่แน็กจะมาให้ตบ
้ โอ้ย ยู เอฟ โอ
ของแย่ว่ะ
เหี้ยเกมตึงเลยเหรอ เกมแรกเกมตึงเลยเหรอ โอ้เกมแรกเกมตึงเลยอ่ะ เกมตึงเกมอันตรายเลยว่ะแต่โชค
ยู เอฟ โอ อยู่ปะวะ ยู เอฟ โอ เราเอาปะ เอ็น เจ Star ยู เอฟ โอ ฮะ
โอ้
ยู เอฟ โอ อยู่ไหม
ไหวเหรอ จะมาเจอผมเอี้ยกระดูกคนละเบอร์คนละเบอร์เลย
เออเอ้ยมัน มันอัปเกรดมาแล้วอยู่ใน ยู เอฟ โอ อ่ะถ้าไม่ได้ของสองชิ้นแรกก็โลทอนเลยทุกคน
กระดูกกับกระเดี่ยวเส้นบางๆนะทุกคนนะ
ดีนะมันเป็นตาของสองชิ้น
บอกก่อนนะ
เย้เช
อะไรตายตายแล้วของวันนี้แตกแปดแน่ แต่โชคของอะไรวะ ส่องดิ
ของดีอะดิ
เอาดี ของดี
ใส่ของให้ดูอะ
ของของดีกันเล่นไปเลย ของดีกันเล่นไปเลย เฮ้ย ของเหมือนกันเลย
ได้เหรอ
ชิ้นหนึ่งอะ <laughs> ให้ทายชิ้นไหน
ตัดเลือด
ไม่ใช่ <laughs> มีชิ้นนี้
ผมแรกก็ของดีผมรู้เอาจริงป่ะถ้าแรกของไม่ดีมัน
ฮะ ผมผมไม่ผมผมไม่ผมตอนนี้ผมเล่นสบายๆเลย
แรกของไม่ดีนะไม่น่าไหวดิผมว่าแน็กน่าจะของได้อยู่
จริงๆ
ไม่ซึ้งก็โหดนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบรอบเอ่อรอบเจ็ดค่อยมาดูของผมแล้วกัน อย่างตึงเลย
เยเค
จานแน็กอะไรอ่ะ จานแน็กไม่ยอ ยู เอฟ โอ เข้าพวกเหรอ โอ้ย มันปล่อยมันเถอะ ยู เอฟ โอ อ่ะ
ทำไมว่ายูโอไม่ดีตรงไหนวะมันก็ มาจากต่างดาวนะต่างโลกพวกต่างโลกส่วนมากมันจะมีพวก มันจะฝีมือมันจะดีนะ
ไม่ถึงไม่ไม่
แบบมีพลังพลังพลังพิเศษหรือแบบ
ไม่พลังพลังพิเศษคือของดีดวงดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบ ฝีมือดีอ่ะนิ้วไวตัวไวสลับตัวไวอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจปะ
คือเทคนิคโยกเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริงของไม่ดีเนี่ยก็จะมีเสียงแล้วอ่ะของแน็กดีชัวร์ ผมเชื่อ
ไม่คือของอะไรผมก็เล่นได้หมดตอนนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
จริงๆอันนี้ผมเชื่อผมเชื่อเพราะว่า ตั้งแต่ที่เราที่แน็กเอาสเต็ปโบราณกลับมาผมเอาไปใช้ตามอ่ะไม่ว่าของจะกาดไงก็ไหวถูกเวลา
อ่า แน่นอนของกลางไงไหวหมดแล้ว ผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ใช่ใช่
ชิว
ใช่มันอยู่ที่ว่าเราใช้สเต็ปโบราณหรือสเต็ปปัจจุบันถูกไหมล่ะ
ๆไม่ step โบราณมันใช้ได้ตลอดอยู่แล้ว มันอยู่ที่การแบบ
ใช่เดี๋ยวนี้ผมเอามาใช้ประจำผมติดสีโคตรบ่อยเลยเกมไหนผมไม่ใช้สเต็ปโบราณผมแตกตลอดเลย
control อ่ะ จริงเหรอ เอาดี
จริงการวางตัวแบบโบราณที่สมัยก่อนเราชอบวางกันนะถูกไหมล่ะ
ๆโอ้ control มันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนการการ control เลือดอ่ะ เข้าใจปะ
ใช่ใช่
ทุกคนจำจำแนะนำไปใช้นะ การ control pot อ่ะ เข้าใจไหม
จริงจริงแบงค์โลต้องไม่พังอ่ะแบงค์โลต้องไม่แตกอ่ะ
อ้าวถูกแบงค์ทุกคนเปรียบเสมือนเลือดคือ bankroll เราอ่ะทุกคนทำไงก็ได้อย่าให้มันหมดอ่ะเข้าใจปะ
เออของของแน็กแตกไปหลายรอบแล้วอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนจะฟื้นฟูมาได้เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย รั่วจัดนะดอกเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน็กดูของผมดิ
เห็นแล้วของดี ของผม
อีกชิ้นหนึ่งไม่โชว์แล้วกันนะอาจจะไปเปิดลำใส่เขานะ
เห็นอยู่ดู stream อยู่
ซึ่งเออบ้าซึ่งได้รออยู่ละ
แต่แต่ของของผมก็ได้อยู่ไม่ไม่ไม่แย่หรอกพอพอ
ทำไมถึงไม่ยอมใส่วะแน็กไม่โชว์ไหนบอกจะโชว์ไง
ไม่ พอติดสีได้เดี๋ยวค่อยใส่
อ๋อ
พอติดสีได้อยู่ของ
โชว์ทีเดียวให้ตกใจไปเลยเหรอ
ตกใจไปเลยเอาให้แบบอึ้งกิมกี่กันไปเลยอ่ะเข้าใจปะ
โอเค โอเคโอเค
พอติดสีได้อยู่ของอันนี้
ผมเข้าใจทุกอย่างแหละ ไม่แค่เราใช้ step โบราณเราก็ติดสีแล้วถูกไหมล่ะ
e สี่ e สี่ e อ่ะสบายอ่ะ
ผมก็เอามาใช้ตาม step โบราณอ่ะ
e สี่ e สี่
มันดีจริงๆนะทุกคน step โบราณอ่ะ
e
การเล่นการ roll ตัวอะไรเงี้ย step การ
โอ้โห e
roll การวาง
e e สี่ e สี่ e อ่ะแต่โชคฟังแค่นี้พอ e สี่ e สี่อ่ะ
โอเคโอเค
e สี่ e สี่นะทุกคน สบายสบายอย่าคิดมากตอนเนี้ย
เฮ้ยโห ซึงใช้หมากดาวล้อมเดือนว่ะแน็ก แน็กดูบ้านซึงดิแน็กหมากดาวล้อมเดือนว่ะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ เอ้ยเยโด
หมากดาวล้อมเดือน
หมาก หมากหมากนี้หมากหมากนี้ต้องต้องมีฟอเรนติโนใส่มงกุฎไปยืนข้างหน้าตัวหนึ่งอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ
ทำไรอะแน็ก
หมากเนี้ย
หายสองสยองขวัญเลยปะ
โอ้โหเจ็บอ่ะสาหัสเลยอ่ะ โอ
โอ้โหแล้วกูเจอเลยหมากดาวล้อมเดือนกูไม่น่าไปส่องเลย
้ เรียบร้อย
โอ้ได้ของสามชิ้นด้วย
เงี้ยแหละ เงี้ยแหละหมากดาวล้อมเดือน
โอ้โหได้ของสามชิ้น
อันตรายนิดนึงนะโชคหมากนี้
จริง เห็นแล้วแบบ
เฮียเอ้ย
ขนลุกเลยอะ
ของผมตึงจังวะแต่โชคดูของผมดิ
ถ้าเชื่อได้เรื่องของสามชิ้น
ใช่ละ
ของ
พอได้ปะ
ของเริ่มคุยกันไม่ได้แล้ววะ
ของผมพอได้ไหมตาเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
พอพอพอได้ตึงอยู่ละ
ยีไอ้ไม่อย่างนี้ใครอย่างนี้ใครเล่นยอนก็แตกดิใครเจอแน็กเล่นยอนก็แตกดิ
อ้าวก็ใช่ไง
ไอ้เหี้ย คือเอาของได้เปรียบบ้านคนอื่นเขามาอีกแล้ว
พอได้ตึงนะทุกคนนะ
ถูกปะไอ้ที่เอาสะท้อนมาสองอันเวลาแบบใครเล่นยอนก็สู้ยาก
พอได้ตึงวะรอบนี้
จริง
โอ้โห e สี่ e สี่อ่ะทุกคนเข้าใจคำนี้ไหม e สี่ e โอ้เฮียเจอเลยสัตว์
โอ้โหแล้วตบผมอีก
โอ้ยโอ้ย
ตบผมอีกไหมเนี่ย
โอ้โหสู้ตะโชคไม่ได้มั้งเนี่ยอะไรตบตะโชคไอ้เฮียดีๆโหโอ้โหแพ้แพ้โอ้โห
โอ้โห ส่วนตัวผมอีก ไอ้ส่วนตัวผมตบหลุมผมรูดอีกไอ้ตัวสามบาทโคตรเยอะ
เปต้า โอ้โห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 เปต้าเป่าหน่อยโอ้โหไม่ทันแล้วเรียบร้อย
ผมไม่มีบัฟเผานะแน็กโอเค เฮ้ยสวยสวยส้วยสวย
โอ ย โอ้ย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 เอาเรื่อง เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างนี้ชักไม่ดีแล้วนะ
ทุกคนคิดว่าแน็กไหวป่าวะถ้ามาทรงเนี่ย ทรงไม่ดีแล้วเปล่าวะนะ
สบาย สบายแต่โชค
ฮะ
easy easy อ่ะตาเนี้ย
มันดูทรงแปลกๆนะ
easy easy อ่ะตาเนี้ย
ยู เอฟ โอ สมุดเขียวเลยนะเว้ยแน็ก
ก็ให้เล่นไปดิ นิ่มๆอย่างยู
ยู เอฟ โอบอกคุณมีของดีแค่ไม่กี่อัน
นิ่มนิ่มๆอย่าง ยู เอฟ โอ ให้สมุดเขียวไปแหละดีแล้ว ให้อย่างอื่นไป ยู เอฟ โอ จะเล่นไงอ่ะ
เชี่ยหมิ่นเกินบางทีเองหมิ่นเกินไปอะ
ไม่ได้หมิ่นก็
ระดับ ยู เอฟ โอ อะ
ไม่พูดตามความจริง
ผู้มาต่างผู้มาจากต่างดาวอะ
ไม่พูดตามหน้าเสืออันเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยเจอรถถังฝั่งทน
ไอ้เชี่ยจูจูสุไคเซนไอ้สัตว์เอ้ยเวลห้าเอาเวลหกนี่ว่ะ ชนะไหมเนี่ยกูมีว่าเผาไว้จูจูสุเอาหน่อย
ตาโชคผมตาโชคตาโชคผมเจอผมเจอรถถังฝั่งทนว่ะแข็งปักเลยว่ะ
ไม่เราเพิ่งชนะมาไม่เหรอรถถังเอาเลยเหรอ
เรียบร้อยเลยฝั่งทนมันเอาผมแล้วไง ไม่เป็นไรผมยื้อเลือดจะต่ำกว่าเจ็ดสิบก็พอตรงเนี้ย
เหี้ยเช่
มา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 เลือดจะต่ำกว่าเจ็ดสิบพอ
นี่ผมหลุดว่ะ ไอ้เหี้ยโดนจูจูสุไคเซนตบ
พวกนี้แม่ง แม่งกินเหล็กเป็นอาหารไปวะทุกคนแม่งแข็งปั๊บแข็งโป๊กแข็งเป้แข็งป้ากันเลยว่ะ เฮียแม่งแข็งจัดแม่งแข็งจัด จูเจ้าสึไคเซนว่ะพวกนี้แม่ง โอ้ดอกตึงดอกอะไรเลยว่ะแต่โชคตอนเนี้ย
จริง
มันตึงกันจังวะ
พวกนี้มันตึงจริงนะ
ตึงกันจังวะรอบนี้ carry เยอะจัดรอบนี้ carry เยอะจัด ไหวปะเนี่ยนะแจ็ค
ไอ้ที่โดนรถถังหลังฝั่งทนนะ
<laughs> เรียบร้อย เรียบเรียบร้อยนะตัวระดับฝั่งทนนี่คือซัมเบ้เลยนะ
โอ้โหหลุดเป็นทุ่งเลยใช่รถถัง
โอ้โอ้
รถถังนะผมยาว
โหโดนเหมือนกันว่ะแต่โชคงอมว่ะ
เอ้ยแน็กสรุปยังไงเนี่ยเราชนะแพ้ชนะอะไรก็ไม่รู้อะ
stack ไม่สวย
เราไปชนะใครเขามาเนี่ยบ้านอย่างนั้นอะ
ไม่รู้ดิไปเจอคีปมาดิเฮียไม่รู้เจอคีปรอบไหนโคตรเบื่อเลยจริงๆ
โอ้โห
เบื่อชิบหายเลยเจอคีปนี่เบื่อเบื่อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะบัฟเผาผมมันออกหรือยังเลยผมลืมซื้อวะ ไม่ผมรู้สึกว่ามันไม่ออกหรือผมลืมซื้อวะเนี่ย ทุกคนเราลืมซื้อบัฟเผาเหรอ
ลืมหรือเปล่า
น่าจะลืมมั้ง
ลืมเบ้าแต่โชคน่าจะลืมเบ้า
ใช่ปะ ลืมเปล่าวะ เออเหมือนลืมซื้อนะน่าจะต้องลืมแหละเพราะไม่อย่างนั้นยังไงมันต้องออกนะเว้ย
ตานี้ ตานี้งอมซื้องอมซื้องอมซื้อ
จริง
กูจะไอ้เหี้ยกูเอาความมั่นใจจากไหนมาติด
กูตีคีตายไหมเนี่ย
top four วะไอ้สัส
โหแล้วไม่ไม่แน็กมีแน็กมีอะไรสูตรโบราณไงมันติด top four ได้เสมออยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้แต่ว่ามันก็ต้องเล่นตามตัวออกไงเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย รู้ผลเลยรอบเนี้ย
อ๋อ
สูตรโบราณอ่ะบอกเลย
เฮ้ยเปิดลำว่ะ เอางี้เดี๋ยวผมไปเล่นเปิดลำให้ โอเคปะลำพวก
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ที่มากวนตีนแน็กอะโอเคไหมล่ะ
ขอบคุณมากนะที่หลังไม่ต้อง
โอเคโอเค ฮะเอ้าไม่ดีเหรอ
เออขอบคุณมากขอบคุณมากก็ที่หลังไม่ต้องไง
เอ้าไหนเป็นงั้นวะแน็กเล่นให้ แต่เจอสูตรโบราณกูไอ้พวกที่บอกให้
ตัดไปเจอ
กูว่าจะไม่อยากใช้หรอกสูตรเนี่ย
ใช่ไม่อยากใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณ
แต่ไม่ใช้ไม่ได้เว้ย
บะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยอะรอบเนี้ย
เออ
จัดให้เต็มปากเต็มคำนี่โบราณ
เจอสูตรโบราณไป
ก็มาดิโบราณเหรอโอ้โหเฮียโบราณโหดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมอยากแพ้นะ ฮัลโหล
ผมก็อยากแพ้ผมแพ้มาเหมือนกันแพ้ได้ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านคีปรอบสิบเอ็ดเว้ยเอ้ยเบื่อกูเบื่อกูเบื่อ
สวย สวยวิ่งมาแทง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  วิ่งมาแทง
คีปมันมีแค่รอบสิบไม่ใช่เหรอวะ
สวย
สิบเอ็ดมีคีปอีกเหรอ
สวยโอเค easy easy
โอ้โหคีปรอบสิบเอ็ด
วู้ฮู้อุ้ยโอ้โหเฮีย เกินเรื่องเกินราวเกินโอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะเมื่อกี้
ตอนนี้ เกินเรื่องเกินราวเกินข่าวหน้าหนึ่งไปแล้วอ่ะเฮียรอบนี้แม่ง สุดจัดประหลัดขิกสุดจัดประหลัดขักสุดกับประหลัดขก เฮียตึงไปปะวะรอบนี้ โอ้ยเฮียตึงเกินเหตุนะเนี่ยรอบเนี้ย
ลงตุเรือเล่นตุเรือเลยดีไหมทุกคน ลงเลยดีกว่าจะได้เอามานาให้ด้วยให้เจ้าของให้
ตึงมันตึงกันเกินเหตุว่ะรอบนี้ละโชค
จริงไม่ใช่คนโหดๆเลยตอนนี้ ผมใช้สูตรโบราณไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยเฮียเจอเยอะเฮ้ยเจอเจอ
เป่าซ้าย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 
เฮ้ยเจอเจอ ยู เอฟโอ
โอ้โห
ว่ะ โอ้โหแต่
สูตรโบราณเป่าโดนเป่าโดนฮายาเตะไอ้เหี้ยบอกได้สูตรนี้คนถ้าเป็นคนรุ่นรุ่นใหม่ไม่รู้นะ
โอ้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยกูกูเบื่อว่ะไอ้ไอ้
ทุกคนว่าไงสูตรโบราณ
ไม่แต่โชคไอ้ตัวนี้มันมาเล่นทำไมวะเดี๋ยวมันก็ไปเร็วอีกเบื่อเบื่อเบื่อกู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 เบื่อ
เดี๋ยวมาวางงานเดี๋ยวเหรอ
ไม่จะวางงานผมโดนผมสวนเข้าตูดเข้าไปร้องอิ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 งเลยตอนเนี้ย จะวางงานจะวางงาน
ไม่ไปกดผิดไปกดอัพเวลเกินอีกกู
จะวางงานไง
นาคอส
ไอ้เหี้ยจะวางแม่งจะวางงานผมไอ้สัตว์
นี่รีเมนเหรอวะ
อะไรนะตาโชคว่าไงนะ
ขายแม่งเลยแป๊บนึงนะ เอานะ
สูตรโบราณสูตรโบราณ เฮ้ยมีแค่ ยู เอฟ โอ เหรอที่มีโบกอ๋อมีซุงอีกบ้านนึง ยู เอฟ โอ ซุง ยู เอฟ โอ ซุง
เฮ้ย จริงเหรอวะนาคอสไม่ออกเนี่ย
จริงดิตาโชคของแท้ของเหลาของเป๋าของสือเลยอันเนี้ย
โอ้กดใส่ของไม่ติดไอ้เชี่ยไอ้กูแพ้เนี่ย
โอ้โห อือหือเต็มข้อเต็มคำเต็มซ้ำเต็มซาอือหือเต็มคำเต็มคาเต็มโซเต็มเซเต็มโต
โอ้โหแพ้ได้เลยว่ะทุกคน โอ้โหเซ็ง คือโลหะนาคอสเยอะเกินนานเกินไปอ่ะ
โอ้ยแต่โชคสิ่งที่เราโล
เสียดายนะ
มันจะหมดอยู่แล้วนาคอสอะอย่าไปโลเลย
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วอ่ะแล้ว ยู เอฟ โอ เป็นไงบ้างเนี่ย ผมไปตบ ไปตบใครได้อีกนะโอ้ย
ไม่ได้ใส่ของอ่ะทุกคน
ได้ได้มาแล้วโชว์ตึงเหรอ
แบบ
ยู เอฟ หืม
ได้มาแล้วตึงเลยเหรอ
ได้มาแล้วโชว์ตึงโชว์แบบโชว์แข็งโชว์นิ่งอ่ะ ได้มาแล้วตึงเลยอ่ะไม่พูดไม่จาด้วยอ่ะ โอ้
ไม่ค่อยแน็กไม่ค่อยคุยกับเขาอ่ะเขาก็เหงานะเว้ยยูเอฟโออ่ะ
อุ้ย เฮียกูเจอใครเปิดลำอีกวะเนี่ยกูเบื่อว่ะ
ไอ้พวกเปิดลำแม่งเยอะเว้ยเดี๋ยวนี้ไอ้ที่มันเล่นแต่เปิดลำกัน
เออไอพวกเปิดลำนี่เบื่อเบื่อโอ้โหกูเจอเลยสัตว์เปิดลำเย็ดเป็ดโอ้โหนะ
ไอ้บ้านนี้เหรอไอ้บ้านนี้เหรอ
โอ้โห
ไอ้บ้านนี้ปะ
เรียบร้อยเลย
ไอ้เชี่ยบ้านคีบรอบสิบสี่สิบเอ็ดสิบสี่เฮ้ยคีบเยอะเกินเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ทำไมวะ จี เอ็ม มันบั๊กปะ
โอ
ทำไมมันเอาล้อกคีบเข้ามาเยอะวะ
ยโอ้ยเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าตาโชคเล่นกันเวทไม่เล่นกันเวทเหรอวะทำไมกูโดนวะ
damage หนักครับ damage หนักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
no กันเวทครับ
โหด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 ยอมรับแหละนาคอสเปิดลำอะเนาะก็ต้องรับสภาพให้ไหวอะ
เฮีย
ทำไงได้อะ
จริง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 
นาคอสเปิดลำอะทุกคน
สูตรโบราณก็เอาไม่ไหวใช่ปะ
เฮีย โอ้สูตรมีแกป๊อกป๊อกเลยแหละอย่างเงี้ย
อะไรนะ
สูตรมีแกป๊อกป๊อกก็เอาไม่ไหวนะตอนเนี้ย
ทุกคนเอาโลหะเออเล่าเอออะไรมาลงก่อนดีกว่านะ
ไม่ได้แล้วว่ะแพ้ทาง
เผื่อไปจ้าสองด้วย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแพ้ทางบ้านตาโชคจัดเลยครับทุกคนแต่ผมชนะทุกบ้านที่ไม่ใช่ตาโชคนะตอนเนี้ยจริงๆ
อีสี่อีสี่อีไม่ใช่เหรอเราอะ
โอ้ไม่ได้แล้วดีอย่างเงี้ยมันมันจะแย่เลยครับ
เราชนะทุกบ้านจริงเหรอเราไหวกับยูโอเหรอ
โอ้โหตบเป็นลูกเลยเหี้ยตบกระเด้งกระด้าวกระดอนเลยอะจริงๆ ตบเป็นหมูอุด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 เลยโอ้โห
เฮ้ยยูเอฟโอนะเว้ยนี่ยูเอฟโอนะเว้ย หมิ่นเกิน ระดับหัวกะทินะเว้ย
ไปคุยกับขี้อะยูเอฟโออะ
เฮ้ย มันระดับหัวกะทิจริงนะยูโออ่ะ
แล้วแต่ไปไปกะทิไกลๆตรงเนี้ยตรงนี้กะทิไม่รอดเว้ย ไหวหมดแหละตรงเนี้ยจริง
ขึ้นเลยดีเมลเวล
อย่าไปรีบไปไหนล่ะรีบไปไหนล่ะอยู่ด้วยกันก่อนจะรีบขึ้นไปไหน
ทุกคนขึ้นเวลเลยดีไหมเรา อาจจะขึ้นเวลไปเลยนะ
จะรีบไปไหน
สี่เอ็ดห้าเอ็ดไม่รู้ไหวหรือเปล่า
รีบไปไหนตาโชคอยู่ด้วย
ไม่มีคู่นาคอสอะมีคู่เปต้าเดียวอะอย่างเดียว
รีบไปไหนตาโชคอยู่ด้วยกันก่อนดิโอ้โหนี่ก็จะจะไปเวรีเวลั่นเวอะไรอีกแล้ว ไม่ได้แล้วว่ะถ้าพลาดโดนโบเคนไปเจ็บเลยว่ะ ต้องเล่นแบบว่า safe safe แล้วเพราะว่าเจอตาโชคไปแล้วด้วยอะไรอะไรมันก็น่าจะง่ายขึ้นละ โอเคสวยงามรถ
โอ้โหโอยืนหลังไม่ได้กันหลังผม
สวยงามรถถังฝั่งทน
ไหวไหมเนี่ย
อืม ไอ้เฮียรถถังฝั่งทนแม่ง
ไม่ได้ดูด้วยทุกคน
ตาโชครถถังรถถังฝั่งทนแม่งแข็งยังเหล็กเลยว่ะ
ขึ้นดีกว่าใช่อยากขึ้นนะ โอ้มันไม่แข็งเลยด้วยดูทางฝั่งทนอะยูโอมันดึงหลังว่ะแน็กแน็กแจ็ค
อ๋อมันมันไม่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 เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ผมลองเปิดหลังเว้ยจะดูว่ามันดึงไหม
ว่าไงวะใช้ได้นะเล่นเป็นอยู่นะ <laughs>
เมื่อกี้ผมลองไม่ไม่แต่โชคเมื่อกี้เมื่อกี้ผมลองเปิดหลังดูไงว่าแบบเฮ้ยเฮียยูเอฟโอมันจะดึงจะดึงจะดึง
ตัดเลือดสมุดบัตรแอด อ๋อโอเคเฮ้ยผมอยากได้บัตรแอดมากเลยอะบัตรแอดลิเตอร์เนี่ย
มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงผมไหมวะไอ้เหี้ยสรุปมันดึงใช่ปะ
แต่สมุดเขียวไว้ก็ดีเผื่อว่าขาดออก
สรุปสรุปคือมันดึงผมไหม ไอ้เหี้ยยูเอฟโอแม่งแสบจัดเลยตัวนี้ไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะ
แม่งแสบจัดเลยว่ะตาโชค
จริงจริงจริงเฮ้ยทุกคนเอาไงดีอ่ะเฮียสมุดเขียวมันยังไม่ได้ใช้ปะ บัตรแอดก็ดีแต่สมุดก็ดีนะเอาจริงสมุดดีอ่ะ
เจอรถถังฝั่ง
สมุดรอมาผมเอาสมุดแล้วกันเฮียเอ้ยจริงๆอะอยากได้บัตรแอดเหมือนกันนะ
ม้า full set ม้า full set เลยเหรอวะ ยู เอฟ โอ อะแข่งอะไรขนาดนั้นวะ
เออมัน ค่อนข้างเถื่อนเลยอะค่อนข้างเดือดเลยเดือดดาลเลย
คือไปเวแข็งจัดแล้วนะแบบเนี้ยนะเอาไม่อยู่แล้วนะ
จริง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 โอ้โหนาคอสเปิดลำเหมือนกันโอ้โห
เรียบร้อยดิช้างล้างไปดิ
นาคอสเขาไม่โดดแต่ถึงโดดไปเราก็ไหวนะนาคอสเขาไม่ได้ลำตัด
อีสีอีสีแต่โชคต้องพูดว่าอีสีอีสีอีแล้วอย่างเงี้ย
อีสี่อีสี่อี
เออ ถูกต้องตามหลักสากล
ไอ้เคเนี่ยไปเอาเขายับเลยเหรออีเมนเราอะ
เอ้า มันก็ก็โอ้โหระดับโบราณ
แต่ถ้าโดนโดนดูโอเราโดนนะ
ฮะ
เจโอเราโดนนะ
โดนเรื่องอะไรอ่ะไม่ไม่แต่โชคมันคิดว่าม้าฟูมันทำได้ทุกอย่างเหรอ ฮะ ไอ้เหี้ยม้าฟูไม่ได้ค้ำค้ำโลกนะไอ้สัตว์บอกก่อนนะ
มันมาฟูนะเว้ยยูโออะ
ไม่ม้าฟูยังใต้ตีนตัดเลือดอยู่นะผมบอกก่อน
มันระดับหัวกะทินะเว้ยยูโออะ
แล้วแต่มันนะ อีสีอ่ะผมไม่สนใจหรอกตอนเนี้ยผมคือผมชนะบ้านสี่ในเจ็ดอ่ะ ตอนเนี้ย
นะเยอะหน่อยเลยเหรอ
ก็แค่แค่นี้ก็พอแล้วป่าวะชนะแค่สี่ในเจ็ดมันก็เหลือๆแล้วปะ
เอาจริงผมเจอแน่ผมก็แพ้นะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงนะคอสองดาวไกอาเล่นไกอา
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แต่โชคโหด
ไม่นะคอสผมดาวเดียวผมสู้ไม่ไหวแล้วจริงผมว่าผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ครับ
ก็ไม่ไหวแต่โชค
ตัวผมมันดาวเดียวหมดเลยอะดูดิตัวสองดาวผมมีกี่ตัวเอง
ผมก็ไม่ไหวแต่โชคเหมือนกัน
มีแค่โอเมนสองดาวแบบเฮ้ยนาคอสไม่ได้โอ้โหนาคอสโดดไปไม่ได้ลำ ตัวอินิตัน อะไรวะเนี่ย
อีสีอีสีอีไงรอบเนี้ย เฮ้ยรถถังฝั่งทน
ไอ้เหี้ยบอกแพ้โอ้โหแพ้
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ใครโอ้โหใคร
โอ้โห
ใครมันไป
อีกิตันนาคอสไม่ได้ลำ
ใครมันไปทำรถถังฝั่งทนวะเฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอายุบโออะไรอ่ะหมาฟูเอาเอาง่วงหมาง่วงเอา
กูจะรั่ว
เสมอเรียบร้อย
ไม่มีตัดเหรอ ถึงไม่มีตัด
เจอซุงกังรู้จักว่าซุงกัง
ไอ้ที่นาคอสไม่ได้ลำทุกคน อีนิดเปิดตันมันตันในนั้นผมอะตันตัวนี้ผมอะ
ฮะเจอเจออีกนี้ตัวแสบเจอเจออีกนี้ตัวแสบเหรอ
นาคอสโดดช้า เออทีนี้เปิดตันนาคอสไม่ได้ลำ
โอ้ยแสบจัดเลยแสบจัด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 
นาคอสเปิดลำไม่ยอมโดดช้าไอ้นี่มาตันก่อน
ตัวแข็งโป๊กเลยเนี่ย
ไม่ผมอะของผมอะมันแข็งไว้ยของผมมันดีแต่ไม่มีโบนะแต่ของดีแต่ตัวผมมันไม่แข็งเห็นป่ะสองดาวผมมีแค่โอเมนแบกเองอะตัวอื่นผมแบกไม่ได้เลย ตัวอื่นแบกไม่ไหวเลยอะ
อุ้ยโดนซุงไอ้เหี้ยเอ้ยงอม
สวยอันนี้สวยนะ
งอมเลยดอกนี้โอ้โหโดนซุงดอกนี้งอมดอกนี้งอมจริง
สวยจริงหรือเปล่าวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่มีตายเกิด
โดนซุงดอกนี้งอมเลยครับพี่น้องโอ้โหเรียบร้อยฮะ
โดน
โดนซุงโดนซุงงอมเลยว่ะแต่โชคซุงแข็งโป๊กเลย
โดนก็แย่แล้ว
โดนดิไอ้เหี้ยโดนเป่าอย่างนี้โดนเป่าอย่างนี้อะไรไปไหวแต่โชคฮัลโหล
ระ ระดับอิลิเมนต์เลยนะ อ๋อโดนเหลี่ยมเหรอโดนเหลี่ยมหนาเตอร์เหรอ
เออไม่เอ้ยขอขอขอตัวนึงขอตัวนึง โอเค โอ้โหโดนสองตัวไอ้เหี้ยนึกว่าจะชนะ เฮ้ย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 ยูเอฟโอสู้บ้านล่างไม่ได้
แม่คุณหมอใช่
โอแม่ง ยู เอฟ โอ แม่งยังมีดวงอยู่อ่ะ
เราว่าไม่เป็นไรได้อยู่คุณอาได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรแต่โชคเราดึงเข้า top four ก็พอ
จริงจริงจริงผมไม่รู้จะเข้า top four ได้หรือเปล่าอ่ะเนี่ย
เฮ้ยมีคนบอกให้เบาเสียงผมเหรอโทษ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 พูดดังไปหน่อยครับ sorry sorry
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ยินน่าจะเสียงปกติเลยไม่เกี่ยวมันไม่ดังไม่ดังผมว่าไม่ดังกำลังดี
อ๋อ
ถ้าเบาไปกว่านี้เดี๋ยว มันไม่ได้ยินเฮ้ยระวังแน็กไอ้ยแน็กระวังมันดึงนะว่ายูโออ่ะ
ไม่ ผมรอให้มันดึงไง <laughs> จะดูไงจะดูไงให้มันเสียจังหวะดิถ้ามันจะจะดึงผมมันโดนบ้านอื่นไงตาโชค
โอเคโอเค
เข้าใจปะให้มันเสียจังหวะดิ
มันรอเซตหยอกเองอยู่นะเว้ยเองไปว่ามันอ่ะ
เอาก็ มาดี
เองไม่เอามันเข้าแก๊งด้วยอ่ะ
ก็มาดิไอ้เหี้ยก็ให้มันดึงมาดิรอมันดึงอยู่เนี่ยสักทีเถอะ รอนานแล้วเนี่ย
เอาเรื่อง
ดึงสักทีเถอะหลังอะอยากหลังหักอยากหลังแอนน่ะ
ผมว่าขาดเลยปะ
เข้าใจปะอยากหลังแอนน่ะตรงเนี้ย
ผมได้มาวะ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีตัดเลือดจะติด top four นะโอ้ชิวเกินยูโอทำอะไรอยู่วะเฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่โออย่าให้กูเจอมึงแล้วกัน
ทำไมอ่ะมันจะรอบมันมันจะดึงหลังตาโชคเหรอ
มันจะรอมันจะรอเซตอย่างเดียวเลยนะ
จะรอเซตโอเค
อัพดาว
เดี๋ยวผม
แม่ก็ได้วะ
เดี๋ยวผมเซตหยอด
มาก็อัพนะอัพทุกตัวเลยนะทุกคน เลือดน้อยแล้วโอเซริก้าไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่ใช่มานาวเหลืองอ่ะ
ไอ้เหี้ย ใครมันจะเซตหยอดตาโชควะเดี๋ยว
โหชิบหายแล้วกู
เดี๋ยวกูจัดแม่งเลยวะ ใครจะทำตาโชคบอกผมดิ
ผมโดนเซตหยอดทุกบ้านเลยว่ะผมไม่ไหวกับใครแล้ว
เอาดีๆสาระเอาสาระไม่เอาสาระ
ผมแย่ว่ะ จริง
โอ้ตาโชคไอ้เหี้ยบัตรไม่รู้โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยผมไม่รู้จะใส่ตัวอะไรเลยว่ะลงเงินเงินหมดแล้วอ่ะเหี้ยต้อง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 ทำแบบนี้แล้วว่ะ
สาระเลย
ไม่มีทางเลือกแล้วว่ะตาโชคผมจำเป็นที่จะต้องเล่นแบบนี้ว่ะ
ไอ้เหี้ยผมก็บัตรอัพดาวอ่ะแต่ผมก็ยังไม่อยากอัพยังไม่อยากใช้เลยอ่ะเออ
ทุกคนครับผมจำเป็นที่จะต้องเล่นช้างสามแล้วว่ะมันไม่มีทางรอดแล้วว่ะตอนเนี้ย ช้างสามผมคือที่สุดของที่สุดแล้วครับตอนนี้ เอ้ยมา อือหือมาดิช้างสามรู้จักเป้าอยู่จะสื่อใครเซนเหรอฮะ อือหือดูดูใครเซนตาโชคกระเด้ง
เรายอมเราอัพบัตรกับเรา
กระเด้งใครเซนเฮ้ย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 ยูโอเฮ้ยเฮ้ยไม่
เฮ้ยแล้วดูดิไอ้สำรองมันตบนะแน็กสำรองโดนนะยูโออ่ะโดนยูโอนะ
โดนอะไรโดนอะไรดูดีดูดีดูดีมามามากระจอกกระจอกอ่ะดูดีตาโชคดูดีก่อน
ไม่ติดเหรอ
ดูดิ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยช้างมันยังไม่มีปัญญาตีเลยตาโชค
ยังเสมอ
โอ้โห โห
ใช่ของเรามามากเลยทุกคนแต่มันไม่ออกอะดิทำไงอะ
ตอนนี้ทุกคนผมพูดตรงๆนะ
พอนะนี้
ผมพูดตรงๆนะตอนเนี้ย easy easy
จริงเฮ้ยเอาเรื่องนะแน็กโบเคนเต่าเลยเหรอผมสู้ไม่ได้นะเว้ยผมสู้แน็กไม่ได้นะเว้ยบ้านเราอะ
เอ อ เออ easy easy โอ้โหเหี้ย ชิบ เอาละมาแล้วกูของดีลูกไปแฉบ
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันจะ อืม
ของดูของดีลูกไปแฉบมาแล้ววะทุกคน ตอนนี้
ไอสัตว์เอ้ยพอขาดไม่ออกแม่ไม่ออกอะทุกคนผมไม่อยากอัพนาคอสอะ
โอ้โหเจอตาโชคเต็มๆเลยว่ะ
ชินดีระเกิน
น่าจะโดนปะวะเรา
โอ้โหหลับอีกโอ้โห
เอ้า โอ้โหอันนี้ช่วยไม่ได้ว่ะตาโชคมันโดนหลับเต็มๆเลยว่ะโดนหลับสวน
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ไม่แตกหรอกมั้ง ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอกมีเทนไม่แตกไม่แตกมีเทนไม่มีแตกหรอกมีเทน
แต่อะไรมั้ยเนี่ย ดีมีการเวทถ้ามีการเวทหลุดนะเนี่ย
โอ้ ช้างสามดาวไหวปะไหวอยู่แล้วตาโชคชิว
ขับรถไม่ได้ใช่ใช่ใช่ ผมไม่ซื้อลิเลียนาได้ปะเพราะว่ามันจริงๆอยากได้ลิเลียนะทุกคนแต่แบบ
สบายสบายเอ้า
ถ้าล็อกเดี๋ยวมันไม่มีตังค์นั่นแหละ
ตาโชคอยู่อยู่โอไปแล้วเหรอ
เฮ้ยโหใครอะ โอ้
แล้วบอกจะมาเอาผมไอ้เหี้ยไปก่อนผมอีกแล้ว กูเบื่อว่ะ อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็จะเบื่อเบื่อหน่อยเนาะตาโชค
ผมอัพเลยแล้วกันนะ
อย่างนี้ก็จะแบบเบื่อเบื่อนิดนึง
จริงๆอยากอัพแม่นะทุกคนผมบอกเลยแต่ผมรอไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวแตกอ่ะทุกคนเข้าใจว่ามัน
ตาโชครอตาโชครอไม่ได้แล้วรอบเนี้ยอุ้ยเหี้ยบ้าน
เออมันแม่มันก็ไม่ออกอ่ะนาคอสก็มีตัวเดียวนาคอสผมไม่มีคู่ด้วยอ่ะโคตร
อืม
โคตรงอมเลยโคตรงอมซื้อเลย
โหตานี้บ้านซุงบ้านซุงก็แข็งแล้วเนี่ยมีเทสสองมีอะไรเต็มเลยอ่ะ
ไม่ไหว
อืม เอาดวงตาตัด
รออะไรบ้างเซนห
เอาดวงตาตัดซึงก่อนดีกว่า เป่าขวาหวังผลได้ดีกว่าเป่าซ้ายหวังไม่ค่อยผล โอเคละประมาณนี้แหละ หวังผล
ผมวางคนละฝั่งนะเฟต้ากับนาคอสอะ โดนเป่าแต่อาจจะไหวมั้ง มีนาคอสลำ
ไหวชิวตาโชคไหวชิวอยู่แล้วอีสีอีสีอีอ่ะตาโชคอ่ะ
จริงเหรอวะ ที่นาคอสผมมันดาวเดียวดิเฮ้ยผมอยากเล่นแม่แล้วอะ
อยากเล่นแม่แล้วอ่ะ
เออ แต่แม่ยังไม่ออกเลย
ไหวก็ซุงนะแต่แบบมัน แบบว่ายังไงอ่ะมันจังหวะมันเหมือนแบบมันเกินเกินไปหน่อยวะ
ได้อยุจริงผมเผื่อผมแพ้บ้านแนทด้วยเนี่ย
ดูได้
ถ้าตัวผมไม่สองอะ
อ๋อถ้าถ้านาคอนไม่สองตาโชคเอาผมไม่ลงหรอกตอนเนี้ย
ใช่ม้า
เพราะว่า damage
ม้าสองก็จริงแต่นาคอสไม่สอง
damage ตาโชคไม่พออย่างเงี้ยอุ้ยโหตัวผมแข็งจัดเลยวะ ตัวผมแข็งจัดแล้วตาโชคได้ไม้ตัวนึงด้วย อันนี้แข็งแข็งจริง แข็งโป๊แข็งเป๊ะแข็งปลากอ่ะอันเนี้ย
ขยับตัวไม่ได้วะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โหแน็กโบเหมือนก็โดนดิ รออะไรอะเต็มเครื่องดิ นี่เต็มเครื่องนะแน็ก
แพ้ว่ะน่าจะแพ้ว่ะ ผมไม่ได้ดูว่าตาโชคขยับตัวไม่ได้นะนะ
โอ้ถ้า ไม่รู้ว่าผมวางได้ดีที่สุดแล้วอะถ้าแพ้ก็โอ้โหม้าไม่ตายม้ามีแค่โบแค่นั้นเดียว
ผมไม่ ผม ผมนึกว่าผมนึกว่าตาโชคหลอกกันนะว่าเขาขยับตัว้ไม่ได้ขยับไม่ได้จริงเหรอ
โอ ขยับไม่ได้จริงมันอัพเทนแล้วขยับไม่ได้โอ้โหทุกคนผมเป่าม้ากว่าจะตาย
ชนะตาโชคนะอยู่ นะโถ
ยังมีเคียวอยู่เคียวเด้งแล้วโอเค
นะอยู่นะอยู่นะอยู่อย่าไปซีเรียส
ไม่เกือบแพ้ได้ยังไงวะทุกคน เป่าม้าเต็มเต็มเลย
ไม่ โอ้โหบ้านซุงแตกไปแล้วว่ะตาโชคสงสัยเราต้องวัดกันหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
ได้
อ้าวยังว่ะ <laughs> อย่างนี้เหนื่อยเลยว่ะไม่รู้จะเจอบ้านไหนเนี่ย โอ้ fuck man shit ตกใจทุกคนเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าตาโชคขยับตัวผมคิดว่าหลอกไอ้เหี้ย
ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ไม่แก
เมื่อกี้คิดว่าหลอกไอ้สัตว์
คือถ้าอัพเทจะขยับตัวไม่ได้ไง
อ๋อ คิดว่าหลอกไอ้สัตว์เอ้ยอย่างฮาเลย
ไม่เจอบ้านซึงนาคอสต้องเปิดลำอ่ะทุกคนเอาไงดีวะยังไงเจอบ้านซึงนาคอสต้องเปิดลำนะเพราะเป็นฟอร์ซับอ่ะ
แต่เจอผมไปแล้วอ่ะ
ใช่ เปต้าจะได้โอ้แต่เปต้าเปิดเป่าแต่นาคอสต้องเปิดลำว่ะแต่แม่งดาวเดียวเว้ยมันติดอยู่ที่ว่าไอ้ที่นาคอสผมแม่งโง่เว้ยแม่งดาวเดียวเว้ย
และอีกตัวหนึ่งไม่มีเหรอ
ผมต้องขายลิเลน่านะไม่ได้ใช้ละ
อีกตัวหนึ่งไม่มีเหรอ
ขายเอาตังค์มาหาโลหาตัวด้วยแล้วผมไม่มีคู่นาคอสด้วยประเด็นอะ
ซุงก็มีโบกนี่หว่า
นาคอสไม่มีคู่เลย
อันตรายชิบหายเลยว่ะ เมื่อกี้ผมเจอเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
เทฟาดได้แต่มันฟาดมันมันฟาดไม่ไม่เท่านาคอสลำนะถ้าเจอบ้านซึงนาคอสลำเก่งกว่า
เมื่อกี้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 ผมเจอเมื่อกี้ผมเจอตัวจริงตาโชค
แหวนไม่ออกนะครับ
เมื่อกี้ผมเจอตัวจริงตาโชคเหรอ
อะไรนะแน็กแน็กเจอตัวจริงผม
อ๋อ
รอบหน้าแน็กเจอซึงอยู่แล้ว
เชี่ยละ
แม่มาแต่แม่หนึ่งดาว แม่สองเลยได้ปะ แม่หนึ่งดาวยังลงไม่ได้อะทุกคน
แม่หนึ่งดาวมันนิ่มเกินไป ดอกนิ่มดอกนุ่มเลยแม่หนึ่งดาวอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวนี้จะสองอีกกูว่ากูไม่ทันได้สองหรอกแตกก่อนเย็ดแค่ เจอซุงเจอซุงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ะเหี้ยต้องวางตัวแบบ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหลี่ยมเกินไอ้สัตว์
เย้เย้จะถึงสลับไปสลับมา
ไม่เหลี่ยมเกินเหลี่ยมเกินนะมันผมผมผมจะเป่าม้าไงแล้วแบบว่า สลับสลับไม่ทันไงเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ เป่าไม้ดีกว่าบางทีมันไม่บางทีดึงเปต้ามามันมันไม่ได้ดีไงถูกป่ะล่ะเนี่ย
อืมใช่มันมันไม่ได้ดีไง
บางครั้งเราไม่ต้องดึงอ่ะต้องเป่าอ่ะ ไหวเนี่ย
ถ้าม้าโดดอะไหวอยู่ถ้าม้าไม่โดดแตกเลย โอเค ไหวซุงไหวซุงไหวซุงไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะตาโชค
โอ้โหแล้วแดกไม่เก็บงานแล้วกูจะรู้ว่าเนี่ยคุณเจอบ้านใครแดกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย สวยจัดแล้วไอ้สัตว์ตานี่ โอเคไอ้เหี้ยกว่าจะไหวไอ้สัตว์ทุเรศชิบหายตานี้
เฮ้ยทุกคนตัวสองดาวผมว่าผมหนึ่งได้เนี่ยขอแม่สองได้ปะวะที่นาคอสมันแบกไม่ไหวแล้ว แม่สองแม่อีแม่แม่แม่โอ้โหสยองกลุ่ม แม่ไม่สองผมไม่อยากลงอ่ะ
ได้ปะ
ลงแม่ไทยตัวนี้ได้อยู่แต่แบบ
ได้ปะสรุปได้ไหมตาโชค
แต่แม่มันหนึ่งดาวไม่อยากเล่นไง
ได้ปะได้ปะได้ปะสรุปได้ปะ
ได้อะไรนะ
ผมอะของดีลูกประแชม
ถึงได้อะไร ได้ดิวะ โอ้โหขยับไปตามเฮ้ยแต่สวยแหละขยับไม่ทันอ่ะ วางแบ็ควางนี้แล้วเป่าสวนได้นะ แต่ถ้าขยับมาจะดีกว่านะเป่าม้า แต่ผมว่าผม จะแตกเลยว่าสิบห้า
ตะโชคน่าจะชนะ
ไม่น่าแตกวะ
ตะโชคน่าจะชนะผมแพ้อยู่
เฮ้ยเนี่ยม้าผมตายเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยกูงงม้ากู
เฮ้ย
เจอม้าแนกติดเบอร์เซิร์กตีตาย
ม้าผมม้าผมระดับเอ็กคาราบูโจ ปะโถ
ทุกคนม้าผมตาย
แต่ปะหกหกหกบวกหกบวก
ม้าแนกติดเบอร์เซิร์กตีม้าผมตายม้าผมม้าผมม้าผมของฟูแต่ม้าผมไม่ตาย
หกบวกหก หกบวกหกบวกสาม
แต่ แตกอยู่แล้วแตกแล้ว
มันได้นี่ไงมันได้บัฟช้างไงความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละ ไอเผ่าเนี้ย
แม่งไม่โดนเป่าตัดเลือดไม่โดนอะไรตัดเลือดแต่ม้าผมตาย
ก็จีจีนะทุกคนนะ เฮ้ยก็ก็บอกแล้วสูตรโบราณ
โอเคโอเคถือว่าใช้ได้
ยูเอฟโอเนี่ยตอนนี้คือคือห่างผมไม่หลายชั้นอะเอาจริงนะ